ฉันก็บอกพี่เขาว่าแบบเออพี่หนูจะปริ้นเอกสารหนึ่งใบ แต่ว่าเขาบอกอ๋อพี่ไม่ใช่เจ้าของร้าน เดี๋ยวโทรไปหนึ่งเจ้าของร้านไปซื้อขนมปัง เราก็นั่งรอประมาณ2-3 นาที เจ้าของร้านขับรถมา แล้วเราหัวทองเราใส่แมสอ่ะ เขาคิดว่าเป็นฝรั่ง เป็นไงล่ะ เขาบอกว่า one paper แล้วก็แบบว่า อ๋อหนึ่งใบค่ะ ก็พูดแบบภาษาถิ่นตัวเองอะไรยังไง ก็ว่าไป ฉันไม่บอกที่ไหนนะ แล้วก็ทีนี้เขาก็อะไรนะ เขาก็บอกว่า เออ ฉันก็ถามเขาว่าเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าราคาอ่ะสมมติ30 บาทอะไรแบบเนี้ย จากที่ฉันเคยปริ้น10 บาทเหลือ30 บาท อันนี้สมมุติราคานะ ฉันจะไม่บอกว่าเท่าไหร่ ฉันก็แบบเอ๊ะ10 บาทนี่ แล้วเขาก็บอก10 บาทอะไร มันไม่เหมือนกัน ฉันก็ถามอะไรไม่เหมือนกัน เขาก็แบบเนี้ยเขาก็บอกว่าเออปริ้นสีหรือไม่สี ฉันก็บอกปริ้นสีหนึ่งใบ10 บาท ปกติฉันปริ้นแบบนี้ ฉันก็ขู่เขา แล้วเขาก็แบบเออแต่กระดาษมันไม่เหมือนกัน ฉันก็หยิบกระดาษบนโต๊ะ แล้วเขาก็บอก แล้วฉันก็บอกเขา นี่ A4 ก็เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ฉันก็พูดกับเขาพี่ นี่มัน A4 เหมือนกันค่ะ มากระดาษไม่เหมือนกันตรงไหน เขาก็แบบว่าแบบเออก็คิดว่าเป็นฝรั่งมีการพูดกับเพื่อนที่แบบ ที่ตอนแรกฉันคุยกับเขาเขาบอกว่าแบบคิดว่าเป็นเจ้าของร้าน เขาบอกก็คิดว่าเป็นฝรั่ง แล้วฉันก็แบบฝรั่งฝรั่งอะไร ฉันก็บอกว่าทำไมเป็นฝรั่งแล้วคุณจะมาบวกราคาเหรอ แล้วฉันก็แบบว่า เออ จะปริ้นหรือไม่ปริ้น10 บาท ถ้าไม่ปริ้นฉันจะไปร้านอื่น แต่ความเป็นจริงคือร้านปิดหมดเหลือแต่ร้านเขาเปิด แต่เราขู่ไว้ก่อนไง <laughs> เราขู่เพราะว่าเราก็แบบ เราแบบเราฉันไม่ยอมจ่ายเข้าใจปะฉันไม่ยอมจ่ายราคานั้นฉันจ่าย10 บาท <laughs> แล้วฉันแบบทำหน้าแบบ จะปริ้นไม่ปริ้นถ้าไม่ปริ้นก็แบบเดี๋ยวไปร้านอื่น แล้วเขาก็แบบ แต่มันไม่มีร้านอื่นให้ไปแล้ว เธอมันปิดแล้ว แล้วฉันต้องการกระดาษนั้นตอนนั้น ฉันต้องปริ้นตอนนั้น แล้วเขาก็แบบ เหมือนแบบทำไงดีวะเขาก็เออปริ้นให้ก็ได้ปริ้นให้ก็ได้